ว่ากันว่าเรือนของผู้ที่มีเชื้อสายชาวลับแลโบราณมันจะปรากฏขึ้นหรือหายไปก็ได้ แต่ตอนนี้คุณเห็นใช่ไหมล่ะแสดงว่าเจ้าของเรือนอนุญาตให้คุณได้เห็นแล้ว
นี่เมียฉันคลอดแล้วสินะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงลูกก็คือลูกของพ่อ
ลูกสาวฉันมีใบบัวห่อหุ้มอยู่ฉันจะให้ลูกสาวฉันชื่อจริงว่ายุพินชื่อเล่นว่าบัวก็แล้วกันนะจ๊ะ
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะพี่บัวใบบัวของพี่มันแข็งแรงมาก
พี่เสกขึ้นมาให้ฟางฟางได้นั่งเล่นกลางน้ำเพื่อชมบรรยากาศนี่ละจ้ะ
แหมสนุกกันจังเลยนะคะคุณพี่สาวธิดาใบบัว
เอ้ายายรินน้องสาวพี่มามาเล่นด้วยกันกับเพื่อนเขาสิจ๊ะ
ไม่ล่ะค่ะเชิญพี่บัวตามสบายรินก็แค่จะมาเรียกตัวเพื่อนของรินอ่ะฟังฟังมานี่ฉันมีเรื่องต้องคุยกับเธอ รินฟางไม่ได้ลืมจ้ะฟางจำได้ แต่ว่าพี่บัวเขาก็ไม่ได้ร้ายกาจอะไรฟางก็เลยอยากให้รินคิดใหม่นั่นไงถึงว่าเธอไม่ลงมือสักทีงั้นพรุ่งนี้ออกจากกลุ่มฉันไปเลยนะฟางฟาง ไม่นะริน โอเคฟางจะทำตามที่รินขอให้เวลาฟางหน่อย
บัวมันไม่ใช่แค่ตำนานนะลูกแต่มันคือเรื่องจริงและลูกต้องเป็นราชินีคนต่อไปของที่นั่น
ใช่จ้ะบัวการที่ลูกมีพลังของธรรมชาติจากที่นั่นแสดงว่าลูกคือผู้ถูกเลือก
ที่นั่นน่ะมันคือมิติของชาวลับแลโบราณแบบพวกเรา มันเต็มไปด้วยเหล่านารีผล
ได้ข่าวแว่วๆมาด้วยนะว่ามีนารีผลที่แปลกแยกออกไปน่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ
นอกจากนี้นะก็ยังมีเหล่าชาวเงือกแล้วก็เหล่ากินรีจ้ะ
ฟังดูแฟนตาซีน่าตื่นตาตื่นใจจังเลยนะคะเพื่อนๆที่โรงเรียนคงไม่เชื่อเรื่องแบบนี้แน่ๆ
แหมมนุษย์ทั่วไปไม่ได้ถูกอนุญาตให้เข้าไปในที่แบบนี้อยู่แล้วค่ะพี่บัว ฮะใครจะไปยอมให้หล่อนได้ครอบครองที่นั่นกันฉันต่างหาก พลังพิเศษของแกมันก็แค่ขั้วใบบัวบนหัวแกเท่านั้นเอง พี่บัว ขอโทษนะคะหลับอยู่ซะด้วยนี่เป็นโอกาสที่เราจะดึงขั้วใบบัวบนหัวของเธอ ดีมาก ฟังฟัง ในเมื่อเธอทำสำเร็จแล้ว ฉันเองก็ไม่มีเหตุผลจะคบกับเธอต่อด้วยจ้ะ หมหมายความว่ายังไงน่ะ ริน ยังไม่เข้าใจอีก ฉันไม่เคยเห็นเธอเป็นเพื่อน มนุษย์ธรรมดาที่จะคบกับฉันได้น่ะ ต้องเป็นมนุษย์ที่สูงส่งพอๆกันเท่านั้น เรื่องจริงสินะ มิตรภาพของเธอน่ะ มันก็แค่เพื่อนปลอมๆ
บัว โธ่ยายบัวลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูก
นี่มันเรื่องจริงใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ ที่จะยกเรือนนี้ให้พี่บัวเป็นการปลอบขวัญแทน แล้วก็จะให้รินไปดูแลฝั่งลับแล
ใช่จ้ะ แต่รินลูกดูดีใจจังเลยนะจ๊ะ
เอ่อ รินแค่ตื่นเต้นนะคะ รินจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยนะคะ ในที่สุด ฉันน่ะก็ได้มาที่นี่ และสิ่งที่ฉันต้องการน่ะนะ มันก็คือต้นนารีผลปริศนา ไม่ใช่สิ ขอเรียกว่า ต้นชาตรีผลก็แล้วกัน
ที่แท้ฟางฟางก็ไม่ได้ดึงออกจริงๆพ่อกับแม่ใจหายใจคว่ำหมดนะลูก
นั่นสิบัว แล้วนี่น้องผิดยังปล่อยให้น้องไปที่นั่นอีก <laughs> ฟางฟางรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ดอกบัวดอกเนี้ยมันจะกลายเป็นทองคำเมื่อโดนแสงอาทิตย์ทรงกรด
เดี๋ยวนะคะ นี่หมายความว่าพี่บัวจะ
ใช่แล้วจ้า พี่ให้เธอนะ
แต่ตอนแรกฉันคิดจะทำร้ายพี่นะคะ
เอาเข้าจริงก็ไม่ได้ทำนี่จ๊ะ เพราะเนื้อแท้ฟางฟางไม่ใช่คนร้ายกาจหรือริษยาใคร ผิดกับน้องสาวพี่ แต่ที่พี่ไม่ได้ลงโทษอะไรเขาเนี่ย เพราะเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวเอง บัว ทำไมลูกถึงได้ดูมั่นใจขนาดนั้นกันเนี่ย นั่นก็เพราะฉันเห็นในนิมิตไงล่ะคะท่านผู้ชม ต้นนารีผลปริศนานั่นน่ะ ว้าว เป็นทองคำแล้ว ฟางฟางจะต้องดีใจแน่ๆ
อยู่ไหนกันนะ นี่เราก็เดินเข้ามาลึกแล้ว ทำไมยังไม่เจออีก ใช่ ต้องใช่ต้นนั้นแน่ๆ อะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน นี่น่ะเหรอ ชาตรีผล น่ะ มันคือชาตรีผลแบบใด
สายข่าวทีมงานซากุระของเราเนี่ยไปเก็บภาพมาได้นะคะที่ลานตั้งแคมป์ค่ะซึ่งเป็นไปตามคำร่ำลือจริงๆต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เนี่ยจะมีชิงช้าอยู่ใช่ไหมล่ะคะที่แปลกประหลาดก็คือมีห่วงยางลอยอยู่กลางอากาศค่ะ แน่นอนค่ะงานนี้ถูกใจแม่บ้านสายสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินทางไปขอหวยเป็นรถทัวร์แบบไม่สนลูกใครเลยทีเดียว
โถเอ้ย มีตาก็บอกแล้วไงวี ไม่น่าไปเอฟห่วงยางนี่มาเลยอ่ะ
แหมหน้าร้อนทั้งทีวีก็อยากลงไปเล่นน้ำบ้างนี่มิตา ใครจะไปรู้ว่ามนต์ของพวกเรามันพรางตัวได้แค่ตัวเราแต่พรางห่วงยางไม่ได้อ่ะ
ก็นี่ไง ถึงได้เป็นเรื่อง จะเอายังไงกับทัวร์พวกนี้ล่ะ ความสงบสุขของเราหมดสิ้นแล้ว เอ๊ะ ที่นี่มันคือ
เขาเรียกว่าโรงเรียนน่ะ
นี่ วีเกวลา ไหนเธอบอกว่าจะหนีความวุ่นวาย แล้วทำไมมาหาความวุ่นวายแบบนี้ล่ะ
เอาน่าอยากมาที่นี่มานานแล้ว
เดี๋ยวพวกเธอสองคนไม่ใช่นักเรียนในโรงเรียนนี้นี่
วี คนคนนี้คือผอ.ใช่ไหมอะ
ใช่มิตาแต่ผอ.นี่มันย่อมาจากอะไร เออช่างก่อนผอ.คะดูหน้าดีๆสิ
อ่าใช่แล้วโทษทีนะฉันหูตาฝ้าฟางเธอสองคนคือนักเรียนใหม่นี่เอง
เฮ้ยบาสนาวาช่วงนี้มันร้อนจัดๆจะร้อนไปไหนวะเนี่ย
ร้อนไปไหน ร้อนไปหายาริสได้ไหม สองภพ
<laughs> สองภพ เอ็งนี่บ่นจังเลยว่ะ
ไอ้บาสเอ็งก็รู้นี่ว่าข้าเป็นภูมิแพ้ แล้วอย่าคิดว่าอากาศร้อนมันจะดีกว่าอากาศหนาวล่ะ อากาศแบบไหนถ้ามันมากไปอ่ะมันก็แย่สำหรับคนเป็นภูมิแพ้ทั้งนั้นน่ะ
โอ้โห วี ร่ายมนต์เรียกลม ช่วยเขาซะด้วยแฮะ
อ่ะ อ๋อ ก็ฉันเป็นนางไม้จิตอาสาน่ะ ทำคุณประโยชน์ให้กับมนุษย์
ไม่หรอกมั้ง เห็นว่าเขาตรงสเปกอะดิ
อะไรกันเนี่ย เป็นลมที่งกชะมัด จะพัดทั้งทีอ่ะ ได้แค่นี้งั้นเหรอ
เริ่มแล้วไงไอ้สองภพความด็อกเมาส์ของมันน่ะ
ไม่เอาน่าด่าแม้กระทั่งลมนะสองภพ หืม ปากดีแบบเนี้ย ไม่พงไม่พัดให้แล้ว ปล่อยให้ร้อนตับแตกไปนั่นแหละ
อะ เอ๋ เอ๊ะ พวกเธอสองคนนี่หน้าตาไม่คุ้นเลยนะ เป็นนักเรียนใหม่งั้นเหรอ ดีละ รู้ไหมว่าฉันลูกใคร
เอ๊ะ มิตา สิ่งนี้พวกมนุษย์เรียกว่า มูลี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ วี เขาเรียกว่าบลูเบอร์รี่
นี่ คำถามนั้นน่ะ ง่ายจะตาย เธอก็เป็นลูกพ่อแม่เธอไง
อะ เอ๋
<laughs> งงอะไรเล่า พวกเราตอบถูกสิเนอะ ไปกันเถอะมิตา
กลับได้แล้วมั้งวี ป่านเนี้ยพวกทัวร์ขอหวย กลับบ้านไปหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวก่อนสิมิตา ทำให้ต้นไม้ในโรงเรียนนี้เนี่ยสวยขึ้นดีกว่า
เอ้าสองภพคาบว่างทั้งที เอ็งเอาแต่ยืนมองนอกหน้าต่าง มีอะไรดีๆหรือไงวะ
เออดี ข้าว่าจะไปทักทายพวกน้องใหม่สักหน่อยว่ะ อ้าวอ้าวไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยนะ เดี๋ยวนี้นักเรียนใหม่ เข้ามาทำรังเหมือนนกกันแล้วงั้นเหรอ
เอาสองภพ เอ็งก็ไปว่าเขา
ก็มันจริงนี่วะไอ้บาสดูสิ เป็นผู้หญิงยิงเรือ นี่ ส่วนนายน่ะ ก็ดีดีเนาะ โดยเฉพาะปาก
อืม ผู้หญิงยิงเรือ อ่ะใช่ ผู้ชายพายเรือ
แหมแหมงั้นก็ดีเลยมิตา ผู้หญิงยิงเรือใช่ไหม งั้นก็ยิงเรือผู้ชายที่พายให้ล่มไปเลย
พอได้แล้วล่ะวี เขาแยกเขี้ยวกลางอาณาเขตใหญ่แล้วนะ เรากลับบ้านเราดีกว่า
น้อย ลงมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ใจเย็นเว้ยเพื่อน นั่นน่ะเด็กผู้หญิง
เฮ้ย วีจะกลับแล้วล่ะมิตา แต่ว่าก็อยากจะให้ของขวัญคนแถวนี้สักหน่อย ฮะ เฮ้ย ไอ้บาสน่ะหนอน กลับดีกว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยเลขหงเลขหวยก็ไม่เห็นปรากฏ เฮ้ยมิตาความสงบสุขกลับมาเยือนนางไม้แบบเราสักที
คงไม่ใช่หรอกมั้งวีเพราะว่าตรงพุ่มไม้นั่นน่ะ สองภพไปคุยกับมันนางนั่นมันมาที่นี่งั้นเหรอทำไมไม่เห็นมีเลย
นั่นสิฉันเห็นว่าเดินมาทางนี้ชัดๆ
หรือว่ามันหายตัวได้
เหลวไหลน่ะนาวาไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรฉันน่ะจะตบมัน
มิตาดูนู่นสิใส่เกียร์หมาไปแล้วนึกว่าจะแน่ โถเอ้ยก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยพวกยายาริสพูดอะไรเป็นตุเป็นตะ
สองภพ เอ็งนี่ก็ปากดีอีกตามเคย
งั้นเอางี้ถ้ามีอยู่จริงก็ทำให้ลูกช้างสอบได้เกรดสี่วิชาคณิตศาสตร์ทีสิ
สงสัยเขาจะอ่อนวิชาคณิตน่ะเอายังไงดีวี
เฮ้ยเพื่อนก็แค่ต้องสอบซ่อมอย่าทำเหมือนโลกล่มสลายแบบนั้นสิ
เอ่อวีทำไม
ก็ถูกแล้วนี่มิตาเขาขอพรให้ลูกช้างไม่ได้ขอให้ตัวเองสักหน่อย
อ้าวเฮ้ยเสียงเด็กที่ไหนลูกเต้าเหล่าใครมาร้องกลางทุ่งกลางฟาร์มแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะนี่มันล้อเล่นอยู่หรือเปล่าเนี่ยเด็กนี่ เอ้าเจ้าเคนมาหายายซันเดย์สินะอยู่ในครัวเนี่ย
ครับคุณตากลิ่นหอมๆแบบเนี้ยยายนั่นทำขนมไม่แบ่งเพื่อนแง่แง่ โอ้ยแย่แล้วทำยังไงดีล่ะซันเดย์รู้สึกว่าหลังจากที่เราอายุสิบห้ามาเนี่ยแยมสตรอเบอรี่มันออกมาจากเหงื่อเยอะขึ้นเยอะขึ้น ไงซันเดย์ทำอะไรอยู่น่ะทำขนมใช่ไหมฉันได้กลิ่นแยมสตรอเบอรี่อ่ะ อ่ะเออเคนไม่มีอะไรหรอกฉันทำขนมเป็นซะที่ไหนกันเล่า โหยซันเดย์อย่ามางกน่าฉันได้กลิ่นอยู่เห็นเห็นเธอก็รู้ว่าเบเกอรี่สตรอเบอรี่เนี่ยมันคือของโปรดของฉัน เออโอเคโอเค ยอมแล้ว ฉันก็มีแยมสตรอเบอรี่อยู่จริงแหละเดี๋ยวจะทาขนมปังแบ่งให้แล้วกัน
ฮะ ไม่เสียแรงที่เจ๊ครีมมี่คนเนี้ย ใช้ skill ป้าข้างบ้าน แอบซุ่มฟังมานาน ในที่สุดก็รู้ความลับของยายซันเดย์จนได้ เห็นชัดๆ ว่ายายนั่นเป็นตัวประหลาด คนอะไร มีแยมสตรอเบอรี่ออกมาจากเหงื่อ ตอนเนี้ยยายบ้าพลังไซโกะญาติของมันก็ไม่อยู่ซะด้วย ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้ว
ไซโกะแฟนพี่เนี่ยศีลเสมอจริงๆเราชอบอะไรเหมือนกันไม่มีผิด
จ้าพี่กวินฉันว่าจะซ้อมชกมวยกับพี่จนขึ้นชิงแชมป์ไปเลย
แบบนั้นก็ดีเลยแต่ป่านเนี้ยคุณตาของไซโกะจะไม่คิดถึงแย่แล้วหรอ
นั่นสินะไม่ได้กลับบ้านนานแล้วไหนจะพี่ซันเดย์ด้วย ไปซื้อมาจากไหนเนี่ยซันเดย์มันเป็นแยมสตรอเบอรี่ที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยอะ เปล่าเปล่าเคนไม่ได้ซื้อเมื่อวานไปเก็บมาจากหลังฟาร์มแล้วก็ลองมาทำน่ะ ไม่ได้นะเคนจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ถ้าเขารู้เข้าเขาอาจจะมองว่าฉันมีชาติกำเนิดเป็นตัวประหลาด ก็ไหนว่าทำขนมไม่เป็นทำแยมสตรอเบอรี่อร่อยได้ขนาดเนี้ยไม่ธรรมดาเลยทำขายได้สบาย
จริงเหรอ ถ้าจะอร่อยขนาดนั้น ฉันต้องใช้จุดเนี้ยให้เป็นประโยชน์ ซันเดย์ผู้น่ารัก ฉันจะแบล็กเมย์เธอ แล้วก็โกยกำไรจากสิ่งนี้ซะเลย
แม่ครีมมี่ก็นึกว่าไปแอบอู้งานที่ไหนแล้วนี่หล่อนเอาแยมสตรอเบอรี่นี้มาจากไหนอร่อยมาก
เอ่อ เป็นสูตรลับเฉพาะที่ฉันทำขึ้นมาเองนะคะบอส งานเนี้ยเบเกอรี่ในร้านอาหารบอส ขายดีแน่ๆ
เจครีมมี่นี่เองที่ขโมยแยมสตรอเบอรี่ที่หนูเก็บเอาไว้ในครัวไป
<laughs> ใช่ ฉันนี่แหละยายซันเดย์ยายตัวประหลาด แล้วฉันก็จะเอาเรื่องเนี้ยไปแฉด้วย ถ้าแกไม่ยอมฉันแต่โดยดี
นี่หมายความว่าเจครีมมี่รู้ความลับของซันเดย์แล้ว
ฟังนะจ๊ะเด็กน้อย เธอจะต้องให้แยมสตรอเบอรี่เป็นค่าปิดปากให้ฉันครั้งละหนึ่งกิโลกรัม โอเคเนาะแม่ธิดาสตรอเบอรี่ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ติดใจแยมสตรอเบอรี่ของร้านเรากันสินะคะ มีแบ่งขายเป็นกระปุกด้วย เร่เข้ามาค่ะ ช้าหมด อดแน่นอนนะคะ เร็วๆเลย หืม ได้ส่วนแบ่งอื้อซ่าเลย ฉันรวยแน่ๆ
แค่ตาบอกว่าพี่ซันเดย์เขาไม่สบาย ก็รีบกลับบ้านมาเชียว ตาดีใจนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆ แต่ก็รักใคร่กันดี
ค่ะตา เดี๋ยวไซโกะจะขึ้นไปดูพี่ซันเดย์เขาสักหน่อย นี่พี่ซันเดย์ดีนะเนี่ยที่มาป่วยช่วงปิดเทอมน่ะ เอ๊ะแล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยทำไมพี่ถึงได้ร้องไห้ พี่ก็รู้ว่าฉันรู้ความลับของพี่มาตั้งแต่เด็ก ฉันก็ไม่เคยเอาไปบอกใคร เล่ามาเถอะ อีกอย่างนะ ฉันเพิ่งเรียนมวยมาหมาดๆ ฉันจะไปอัดหน้ามันให้เอง ที่พี่ไม่สบาย เพราะว่าให้แยมสตรอเบอรี่กับเจ๊ครีมมี่ไปมากเกินน่ะ เขารู้ความลับแล้ว เขาขู่พี่ว่าเขาจะไปแฉ พี่ไม่อยากให้เคนรู้เรื่องที่พี่เกิดมาจากต้นสตรอเบอรี่ หน่อย ก็นึกว่าใครยายเจ๊จอมเผือกนี่เอง ให้เป็นหน้าที่ฉัน
ถอยไปนะ ในเมื่อมาตีรันฟันแทงหาเรื่องแบบเนี้ย ฉันก็ไม่อยู่เฉยแล้ว ฉันจะแฉ คนแรกก็คือนายเคน นู่นไง มานู่นแล้ว เรื่องจริงนะ ไม่เชื่อถามน้องสาวนางได้ยายซันเดย์เป็นตัวประหลาด เป็นธิดาสตรอเบอรี่ <laughs> ยายไซโกะดูสิ ขนาดเคนเขารู้แล้วเขายังเงียบอึ้งไปเลย ทั้งที่โตมาด้วยกัน
ยายเจนี่วอนซะแล้ว ไม่โดนสักที ไม่ดีขึ้นเลยสินะ
แหม ถ้าใครรู้เข้า เขาก็ว่าเป็นตัวประหลาดทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมเคน มีเหงื่อออกมาเป็นแยมสตรอเบอรี่แบบนั้นน่ะ
นี่เจ๊ พูดจบแล้วใช่ไหมผมจะได้พูดบ้าง คนที่เป็นตัวประหลาดเที่ยวว่าคนอื่นน่ะ มันเจ๊มากกว่านะ ซันเดย์เขาจะเป็นยังไง เขาก็ยังเป็นเพื่อนสมัยเด็กของผมอยู่ดี ผมไม่สนใจเรื่องที่พูดมาหรอก ฉันคิดมากไปเองสินะ ขอบคุณนะเคน
มีการ์ตูนสนุกนุกและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 